สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าทุกท่านนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กไลฟ์สดนะครับ จบไปหมาดๆที่ช่องต่อต่อครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของรถยนต์นะครับ และก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะพี่น้องนะครับอ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยตอนนี้เนี่ย อยู่ขั้นตอน ขั้นตอนเนี่ยอยู่ที่ศาลครับพี่น้องให้ศาลเป็นคนตัดสินนะครับ แต่ว่าเราก็ย้ำแล้วว่าเราเนี่ยไม่ใช่คู่กรณีนะครับ เราบ่ได้ขับพร้อมพี่น้องนะครับ นัตตี้นะครับเป็นคนขับครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่มาชนเนี่ยเป็นน้องๆเยาวชนนะครับที่ขับรถ กลางดึกจับกลุ่มกันแข่งกันมาประมาณนี้พี่น้องนะครับจังที่บอกไปนะครับ ที่นี่เราก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมีหลักฐานเบิดนะตำรวจเพิ่งก็เปิดให้เบิ่งแล้วนะครับว่าใครถูกใครผิดนะครับ แล้วการในส่วนของประกันเนี่ย เพิ่นก็พร้อมรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ ทุกท่านครับอ่า แล้วก็เราก็บอกอีกว่าคู่กรณีเนี่ยทำไมไม่ติดต่อมาทั้งๆที่มีเบอร์กันอยู่นะครับ เบอร์นัตตี้นะครับก็มีนะครับอยู่กับคู่กรณีกับแม่ผู้เสียหายพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ติดต่อกันประจำทำไมไม่ติดต่อกันก่อนทำไมถึง ไปออกสื่อก่อนประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ทั้งๆที่เรื่องเนี่ยอยู่ที่ศาลอยู่แล้วนะครับรอศาลเพิ่นตัดสินเท่านั้นเองครับพี่น้องนะครับ ทุกอย่างก็บ่ได้มีอย่างมากมายบอสบิ๊กก็บอกไปสินะครับพี่น้องนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งเราก็บ่ได้ผิดอย่างรถ ก็แค่ชะลอเพราะว่าอุบัติเหตุอยู่ด้านหน้านะครับรถตู้เนี่ยต้องชะลออยู่แล้วนะครับเพราะกลัวไปชนนะครับ แล้วก็มีมอไซค์เนี่ยขับมาชนเองประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วหลักฐานเนี่ยก็ชัดเจนประมาณนี้ครับเราก็บอกแบบซี่นะครับอ่าล่าสุดนะครับเราก็บอกว่า ถ้ามีอะไรเสียหายเนี่ยเราก็อาจจะฟ้องนะครับพี่น้องนะครับฟ้องกลับครับพี่น้องนะครับแล้วก็มีทีมทนายแล้วประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้เราบอกนะครับ ล่าสุดเพจดังเพจนิกกี้เพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ เพจนิกกี้ขยี้ข่าวบอกว่าบิ๊กประกาศจะฟ้องบุคคลที่เต้าข่าว บิดเบือน กรณีอุบัติเหตุให้บิ๊กเสียหาย พร้อมย้ำนัตตี้คนขับรถไม่ได้ประมาท ขับช้ามากๆ เพราะ ข้างหน้ามีอุบัติเหตุ แต่คู่กรณีขับรถมาชนแล้วตุยเอง หลักฐานพยานมียืนยันความบริสุทธิ์นะครับอ่านิกกี้ขยี้ข่าวกับโพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับอ่าทั้งบอสบิ๊กเพิ่งก็ไลฟ์สดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อ่าในส่วนของขั้นตอนคดีเนี่ยอยู่ที่ศาลหมดแล้วนะครับพี่น้องนะครับก็รอให้ศาลตัดสินเท่านั้นเองนะครับทุกท่านนะครับ ส่วนคนที่เต้าข่าวหรือว่าสร้างข่าวบิดเบือนต่างๆเนี่ยอาจจะโดนฟ้องประมาณนี้กับพี่น้องนะครับ เอาหนูออกเรื่องข่าวด่วนมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอย่างอื่นมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ